ภาพหายากที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน ผลของพายุฝนฟ้าคะนองที่อยู่เหนือศีรษะผู้หญิง สามารถเห็นได้จากเส้นผมของเธอ คนคนนี้มีธนบัตรจากทุกประเทศในโลก รถตำรวจปลอมที่ใช้เพื่อป้องกันการขับรถเร็วในบางประเทศ นาฬิกาแดดที่แสดงเวลาในประเทศต่างๆ ทั่วโลก ความแตกต่างระหว่างข้าวโพดสมัยใหม่กับข้าวโพดก่อนการเพาะเลี้ยง ถั่วเขียวที่แสดงให้เห็นความแตกต่างของขนาดระหว่างมีเกลือและไม่มีเกลือ ร้านกาแฟนี้ใช้นมโอ๊ตเป็นตัวเลือกเริ่มต้นแทนนมวัว กำแพงก้อนนี้ถูกทะเลกัดจนโค้งมน ต้นไม้ต้นนี้ถูกเลี้ยงในกระถางพลาสติกนานเกินไป และตายในไม่กี่ปีหลังจากย้ายปลูก
กระเป๋าเดินทางของผู้ชายคนหนึ่ง
หลังจากเที่ยวบินของเขา ผู้ชายคนนี้ทำโทรศัพท์ตกลงในถังน้ำมันเครื่องใช้แล้วขนาด 5 แกลลอน
คนคนนี้เจอพัสดุของตัวเองครึ่งไมล์
จากบ้านหลังจาก Amazon ส่งให้ 2 สัปดาห์ก่อน ต้นไม้สองต้นนี้พันกันเป็นปม นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อโค้กถูกทิ้งไว้กลางแดดนาน 1 เดือน ขวดสบู่ขนาดประหยัดนี้แต่กลับใช้ไม่หมดจริง เด็กชายคนนี้กำลังบังฝนให้กวางน้อย ห้างในปรากให้คุณเล่นสไลเดอร์แทนบันไดเลื่อนได้ ต้นไม้ต้นนี้มีแหล่งน้ำของตัวเอง
ยังมีภาพหายากอีกเพียบ อยากดูต่อ กดติดตามไว้เลย